ปึ๊บ ปึ๊บ กระแทกมันลงไป ปึ๊บ โอ้ คักคัก
ล้อหน้า ล้อหน้า
ล้อหน้า เอ้า เฮ็ดหยังเนาะบ่าวยุง
อ่ะ ยางรถไถ
ยางรถไถ เอา
11.2 24
จัดไป คาล้อเหมือนเดิม สไตล์บ่าวยุง
เหมือนเดิม
ฮะ
ล้อหน้า ล้อหน้า
ล้อหน้า ดีนะ บ่แม่นว่าล้อเล่นนะ
เฮ้ย
อ่ะ
ฮะ
งัดถีบเข้าไป
นี่ เข้าไปสอง
แต่ว่าเฮาต้องระวัง ระวังยางในนำ
นี่ วาง เห็นครับ นี่ ส่วนหลายเห็นแต่เขาพากันใส่สูงสิ นี่ เห็นบ่ นี่ ครับ งัด
เนี่ย เห็นบ่ งัดขึ้นมาสองอันปั๊บ แล้วก็สาม สามงัดขึ้นมา
นะครับ
จับไปสองอัน
แม่น มันจะเป็นแบบประมาณนี้ แล้วก็งัดจังซี่
เสียบ
ตัวเล็กกระยางผมใหญ่
เล็กกระยางใหญ่นะครับ เล็กกระยางแต่ง
มันร้อยหน่อย
ขนาดนี้ยังก่อแต่งกันมั้ย
ฮะ อีเตอร์แต่งกันยังมี
เฮ้ย
เออ
โอ้ย ง่ายแท้ ขอบบ่หนานะครับ ยางรถไถ
บางๆ
แต่เราต้องระวังช่วงเติมลมเอา
ระวังยางในอ่ะ แล้วก็ลมบ่ต้องไปเติมเยอะ
เอาพอประมาณครับ ดูเบิ่งสภาพยางนำ เวลาเติม
ประมาณนี้
อ่ะ ฮะ
อ่ะ มันออกมาอยู่ที่
<laughs> มันติด ติด ติด อ่ะ
ฮะ
ครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
แล้วหน้าไปดึงออกมาให้เบิดเลย
เออ ดึงออกมาให้เบิดเลย
ให้สู่คนได้เบิ่งกัน เบิ่งด้านใน บอกว่าเติมกัน
ดูด้านในครับ
เออ
บ่าวยุงจะทำใช้อีเตอร์ หรือว่า
ใส่สามเหลี่ยม
ใช้สามเหลี่ยม อ่ะ มาดูมุมนี้ครับ
เอ้า มาเลย
อ่ะ ออกแล้วครับ นี่เห็นป่ะครับ น่า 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 บ่าวยุงนี่ทำการเอาออกมาเลยครับ
มากกว่านะ
มาจุกไว้นะครับ เพื่อหยัง เพื่อเราจะได้หาหม่องฮั่วง่ายๆนะครับ แม่น เวลาเหยียบ มันเหยียบลงไป
ปุ๊บ พุ่นน่ะ
เออ ดังฟรีฟรีฟรี
เอาทำการหาเบิ่ง
แจ๋ว
แผ่นปะที่ใช้ แผ่นปะยางในนะครับ จัดให้ ให้บ่าววุฒิปะนะครับ เดี๋ยวบ่าวยุงสิเอาออกให้เบิ่งนะครับ วิธีเอาออก เอาออกจั่งใดนะครับ ปะ
ถ้าถามว่าเป็นหยังล้อหน้าบ่าวยุงคือแกะออกเบิด ปะยางซื่อๆนะครับ ผมแกะเพื่อให้ได้คลิปนะครับ ให้ FC ได้เบิ่งกันว่า ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เปลี่ยนยาง มันก็ต้องถอดแบบซี้นะครับผม โดนๆบ่าวยุงสิได้พ้อนะครับ ยางรถไถนะครับ เพราะว่าบ่าวยุงอยู่ภาคอุตสาหกรรมนะครับ บ่ได้อยู่ภาคเกษตรนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้จับรถไถปานใดนะครับ เจอรถไถก็ได้เฮ็ดคลิปให้สู่ผู้สู่คนได้เบิ่งกันนะครับผม ไป
ชอบ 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 เหยียบเลยมา มันก็อยู่ดีๆของมัน ฮึบ อ่ะ
มื้อนี้มาเบิ่งบ่าวยุงครับ เออ แบกยางรถไถ สิโยนยางรถไถเข้ากระทะนะครับ เอ้า ปุ๊บ ปุ๊บ กระแทกมันลงไป ปุ๊บ โอ้
ใกล้ๆ
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
นี่
ไป ไป
เอาไป
ตีอะไรไปนะครับ แม่น เอา ง่ายๆ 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 เอา เข้าจ้อย โอ้ย คักคัก เบิ่งบ่าวยุงครับ ปื๊ด โยนขึ้น ปื๊ด ใส่ยางในครับ
อ่ะ เออ
ใส่ยางใน เอา วิธีการใส่นะครับ บ่าวยุงสิยัดทางล่างก่อนแม่นบ่
แม่น บ่ ใส่เทิงก่อน แต่ว่าเอาเข้าไปช่องมันก่อน
อ๋อ เอายางในไว้ซื่อ
จุกลมไม่มีด้านเห็นบ่
เห็นบ่
นี่ด้านนอก
แม่น
นี่ด้านใน
แม่น
เอาด้านนอกออกนะครับ เพราะว่าจุกลมอยู่ด้านนอกนะครับ อ่ะ ใส่กันนะครับ ขันเข้าไป
นะครับ เห็นบ่ จุกลม ขันเข้าไป
โอเค แหย่ไป ครับ เรียบร้อยมันดีนะครับ
ต้องแหย่เข้าไปนะครับ แหย่ไป เลิกๆ แหน่จักหน่อย เวลางัดเฮาสิได้ง่าย
ๆ เนี่ยเนาะ ใส่เข้าไป
ปั๊บ ปั๊บ
นะครับ ที่
102
หนีบไว้ ล็อกหนีบไว้สิ ลองงัดนะครับ ที่ล็อกหนีบไว้มันดีนะครับ
มือขวางัด มือซ้ายดันหน่อยครับ
เนาะ งัดไป
ปั๊บ ปั๊บ
งัดไป
บางร้านก็สิอาจใช้วิธีอื่นนะครับ มันมีหลายวิธี
อันนี้หลายวิธี
บอกต่อกันไป
โดนๆ ผม
แบ่งปัน แบ่งปันความรู้
โดนๆ ผมสิมางัดรถไถ วันนี้ก็เลยแบบไปถอดเบิดซุอย่างโลด เพราะหยังผมจะเฮ็ดคลิป
ถอดให้เอฟซีได้เบิ่งกันนะ
ใกล้ๆ จุกลมระวัง
เนี่ย
ระวังไว้ นี่นะ ระวังไว้นำ นี่ ค่อยๆ
เรียบร้อย
เสร็จแล้ว คักๆ